ฝนทิ้งช่วงลุ้นพายุเข้าไทยกันยายนฝน 60-80% ของพื้นที่ฝนตกชุกหนาแน่นร่องแช่ไทยพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพุนาชัยทาง Facebook และ TikTok ประจำวันเสาร์ที่ 31 สิงหาคมในช่วงเที่ยงซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนฝนตกหนักฝนตกหนักมากเปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาคแนวโน้มของฝนฝนในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า 10 วันล่วงหน้าลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำลุ้นพายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับในช่วงนี้จนถึงในช่วงต้นเดือนกันยายนเราจะเห็นว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าไทยหรือเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยแต่เนื่องจากระบบลมยังไม่ส่งนะครับดังนั้นฝนที่ตกโดยส่วนใหญ่ก็จะตกตามแนวของร่องมรสุมคือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนรวมถึงภาคกลางทางตอนบน ประเทศลาวทางตอนบนเมียนมารวมถึงเวียดนามทางตอนบนเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำยังคงอยู่ที่บริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบนดังนั้นการดึงร่องมรสุมยังคงอยู่ฝั่งบนนะครับดังนั้นตั้งแต่ในช่วงนี้เป็นต้นไปจนถึงในช่วงต้นเดือนกันยายนแนวโน้มสภาพอากาศรวมถึงการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุมีแนวโน้มสูงมากที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามทางตอนบนอ่าวตั้งเกียรวมถึงเกาะไหหลำและประเทศจีนทางตอนใต้และหลังจากกลางเดือนหน้าเป็นต้นไปกันยายน 2567 ในด้านของร่องมรสุมก็จะค่อยๆขยับลงมาเรื่อยๆจากที่พาดผ่านเหนืออีสานกลางตอนบนก็จะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคกลางรวมถึงภาคอีสานทางตอนล่างดังนั้นแนวโน้มที่พายุจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยบริเวณพื้นที่กลางประเทศก็มีค่อนข้างสูงนะครับรวมถึงบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างคือบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างก็มีค่อนข้างสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับโอกาสที่ฝนจะเพิ่มมากขึ้นจากที่ในช่วงนี้ 40-60% ของพื้นที่เป็นบางช่วงและในบางช่วงก็จะมีอยู่ที่ 60-80% ของพื้นที่หลังจากต้นเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะครับเปอร์เซ็นต์ของฝนก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปอยู่ที่ 60-80% ของพื้นที่และหลังกลางเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะคะมีแนวโน้มที่พายุหมุนเขตร้อนจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยส่วนโมเดลยังไม่โชว์นะคะขอให้ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดซึ่งโมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นนะคะขอให้ติดตามและลุ้นในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำไปพร้อมๆกันลุ้นเอาใจช่วยบริเวณพื้นที่ภาคกลางในบางพื้นที่ที่ยังคงมีความแห้งแล้งอยู่ภาคเหนือในบางพื้นที่ฝั่งล่างที่ยังคงมีความแห้งแล้งอยู่ภาคตะวันออกในบางจังหวัดรวมถึงอีสานทางตอนล่างอีสานทางตอนกลางในหลายพื้นที่เลยนะคะยังคงมีความแห้งแล้งอยู่รวมถึงตอนบนในบางพื้นที่ก็ยังคงมีความแห้งแล้งยังคงรอน้ำในการทำเกษตรกรรม ถึงแม้ว่าจะไม่แล้งมากแต่นาข้าวไม่มีน้ำเลยนะครับในบางพื้นที่ ข้าวยืนต้นแห้งตายแอดมินเห็นใจเห็นอกเห็นใจในหลายพื้นที่เลยนะครับโดยส่วนใหญ่ฝนที่ตกก็จะตกในพื้นที่เมืองใหญ่ๆนะครับจากที่ในด้านของ FC รายงานสถานการณ์เข้ามาพื้นที่ท้องทุ่งไร่ทุ่งนาโดยส่วนใหญ่ฝนก็ไม่ตกตามฤดูกาลเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ ดังนั้นในทุกภาคในเดือนกันยายนฝนจะเพิ่มขึ้นเป็น 60-80% ของพื้นที่ในช่วงต้นเดือนการกระจายตัวยังไม่ครอบคลุมมากนักนะครับแต่หลังจากกลางเดือนไปฝนจะเพิ่มขึ้นอีกภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ฝั่งตะวันตกปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะอยู่ที่ประมาณ 60 จนถึง 8% ของพื้นที่ยกเว้นภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะอยู่ที่ 40 จนถึง 60% ของพื้นที่และลุ้นพายุหมุนเขตร้อนนะครับ ส่วนในด้านของการคาดการณ์โมเดลสภาพอากาศจากโมเดล GFS โมเดลในระดับหยาบในขณะนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าในด้านของกลุ่มฝนโดยส่วนใหญ่จะเคลื่อนตัวตามแนวของร่องมรสุมยังอยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งบนของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยอยู่นะครับดังนั้นพายุที่เคลื่อนตัวโดยส่วนใหญ่ก็จะมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าแนวร่องมรสุมนะครับคือฝั่งบนของประเทศไทยและหลังกลางเดือนนะครับเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ในช่วงวันที่ 15 กันยายนเป็นต้นไปเราจะเห็นแนวโน้มของฝนที่จะเคลื่อนตัวตามแนวของร่องมรสุมที่ถูกฉุดลงมาให้เคลื่อนต่ำลงมาอีกนะครับดังนั้นฝนฟ้าคะนองก็จะเพิ่มขึ้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่างเพิ่มมากขึ้นอีกแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็เป็นการคาดการณ์แนวโน้มสภาพอากาศในระยะล่วงหน้าโมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อีกนะครับ ส่วนในด้านของการกระจายตัวของฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยแนวโน้มก็จะค่อยๆคลี่คลายจากสภาวะของความแห้งแล้งลงนะครับขอให้ทุกพื้นที่โชคดีได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมโดยทั่วกันนะครับส่วนในวันนี้ในด้านของพื้นที่ฝนก็จะมีตกในบางพื้นที่ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันอยู่ใกล้กับบริเวณพื้นที่ประเทศอินเดียนะครับดังนั้นในด้านของการดึงความชื้นไปเลี้ยงในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณพื้นที่ดังกล่าวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จึงอ่อนกำลังลงในช่วงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยในช่วงนี้ฝนจึงลดลงเพราะมีหย่อมฝั่งตะวันตกที่แทนที่นะครับจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงตลอดทั้งช่วงก็อ่อนกำลังลงจากการไปเลี้ยงพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ดังนั้นในด้านของการพัดเข้ามาเลี้ยงของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จึงอ่อนกำลังลงฝนฟ้าคะนองประเทศไทยทางตอนบนทางตอนล่างจึงลดลงในช่วงนี้ จะลดลงเหลือ 30 จนถึง 60% ของพื้นที่ภาคใต้ 30% ประเทศไทยทางตอนบนจะอยู่ที่ 40% ของพื้นที่ยกเว้นภาคตะวันออกอยู่ที่ 60% นะครับหลังจากวันที่ 1 กันยายนเป็นต้นไปปริมาณฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งฝนร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาต่ำลงมาอีกนะครับและฝนก็จะค่อยๆกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ ต่อไปนี้จะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนจะเริ่มจาก 12 นาฬิกา 31 สิงหาคม 2567 เชียงราย 2.1 มิลลิเมตร บ้านแม่อายหลวง 2.5 เชียงคำ 3.7 15 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ ทองผาภูมิ 6.3 ไซโยก 4.7 กาญจนบุรี 5.4 กรุงเทพมหานคร 2.4 ฉะเชิงเทรา 3.7 สอยดาว 8 แกลง 8.1 จันทบุรี 7 ตราด 4.2 เพชรบุรี 8.5 ประจวบคีรีขันธ์ 6.3 บางสะพานน้อย 2.6 ร่างกู่ 6.5 ไพรบึง 7.6 เบญจลักษ์ 7.5 กันทรลักษ์ 7.5 ภูสิงห์ 6 เดชอุดม 6.2 น้ำยืน 6.4 บ้านอีหมู 6.4 18 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยนกลุ่มฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับรวมถึงภาคเหนือทางตอนล่าง พิษณุโลก 2.3 บ้านลานตาบัว 4.7 พิจิตร 7.6 ตะพานหิน 7 บ้านบึงนาราง 7.5 บางมูลนาค 7.1 ชุมแสง 6.2 หนองบัว 5.9 นครสวรรค์ 4.8 ไผ่สาลี 9.6 บ้านตะเคอ 10.2 วิเชียรบุรี 6.8 บ้านเนินมะขามป้อม 12.1 บ้านลำนาราย 11.7 โคกสำโรง 11.4 อุทัยธานี 7.1 หนองช้าง 5.4 ชัยนาท 6 วังม่วง 10.6 สระบุรี 12 มวกเหล็ก 7.7 นครนายก 11.4 ปราจีนบุรี 10.4 บ้านหนองไฮ 7.8 สระแก้ว 8.4 พนมสารคาม 9 ฉะเชิงเทรา 6.3 ปากเกร็ด 12.7 สามโคก 6.4 กรุงเทพมหานคร 6.1 บ้านหนองเสม็ด 7.9 ตาพระยา 8.7 นางรอง 6.6 บ้านบู่ 6.1 ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 31 สิงหาคมถึง 1 กันยายน 2567 ภาคเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ส่วนมากบึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ และนครราชสีมา ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 บริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ภาคใต้ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 บริเวณพื้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ต ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ